โชว์กระดกหมดขวด พระลูกวัดฉันฉี่เจ้าอาวาสรักษาโรครสชาติหอมหวาน วงการผ้าเหลืองร้อนเป็นไฟเมื่อหมอปลาเดินหน้าเปิดโปงพฤติกรรมของพระปฏิบัตินอกรีตทำเอาแต่ละวัดอยู่ไม่ติดล่าสุดหมอปลาได้เดินหน้าลุยอีกวัดที่จังหวัดยโสธรเปิดโปงพฤติกรรมเจ้าอาวาสวัดป่าดงสว่างธรรมจังหวัดยโสธรซึ่งมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการประพฤติผิดจับหน้าอกจับอวัยวะเพศอ้างรักษาโรคได้การลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีการประสานกรมปกครองเพื่อเข้าทำการตรวจสอบวัดดังกล่าวซึ่งเจ้าอาวาสและคนใกล้ชิดอ้างว่าญาติโยมเอามาให้จับรักษาโรคเองโดยติดป้ายไว้แล้วว่าผู้หญิงห้ามเข้าใกล้พระโดยพบว่าเจ้าอาวาสองค์ดังกล่าวอายุกว่าหนึ่งร้อยปีซึ่งผู้หญิงที่ถูกจับหน้าอกและอวัยวะเพศมีด้วยกันหลายรายซึ่งมีการซ่อนกล้องไว้เป็นหลักฐานเอาไว้พบว่ามีทั้งเจ้าอาวาสและพระเลขานั่งอยู่ด้วยกันพร้อมกับลูกศิษย์ผู้ชายที่นั่งอยู่ด้วยก่อนจะจับเนื้อต้องตัวโดนจุดต่างๆโดยอ้างว่าไม่ผิดอะไรเพราะญาติโยมเอามาให้จับเองเพื่อเป็นการรักษามะเร็งนอกจากนี้พระลูกวัดยังได้มีการนำโถฉี่ของหลวงปู่มาเทใส่ขวดพร้อมกับยกกระดกซดต่อหน้าผู้สื่อข่าวโชว์ดื่มจนหมดพร้อมกับบอกด้วยว่าอยู่กับหลวงปู่มานานเป็นสิบปีดื่มปัสสาวะหลวงปู่ทุกวันก่อนดื่มจะตั้งจิตอธิษฐานเชื่อว่าฉี่ของหลวงปู่ช่วยรักษาโรคนิ่วของตัวเองได้พร้อมยังบอกอีกด้วยว่ากลิ่นและรสชาติของปัสสาวะหลวงปู่ไม่เค็มหอมหวานรสชาติเหมือนผลไม้ถ้าไม่เชื่อลองดมดูทำให้ผู้สื่อข่าวถึงกับผะอืดผะอมและหลบกันจ้าละวัน